Water Festival เนี่ย หลักใหญ่ใจความเป็นตัววัฒนธรรม ที่ เราอนุรักษ์รักษาไว้แล้วก็ยังเป็นวิถีชีวิตของชุมชน 10 ปีจึงเป็นเวลาที่เราสร้างรากฐานแห่ง ความเข้มแข็งมั่นคงของชุมชน
ใน 10 ปีเนี่ย ทางไทยเบฟก็ให้โอกาสเราทุกๆปี ถ้าไม่มีตรงนี้ขึ้นมาคนก็ไม่รู้จักเรา
Water Festival ไม่ใช่แค่เป็นประเพณีของพิธีอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเป็นพลังของเอกชนและรัฐที่ร่วมกันสร้างวัฒนธรรมให้มีชีวิตขึ้นมาแล้วก็เติบโตไปด้วยกัน
จากจุดนี้เราก็นำไปสู่การเป็นสามประสานคือบ้านวัดส่วนราชการโรงเรียนทุกอย่างเนี่ยเข้ามาร่วมงานกันภาคเอกชนจับมือกันทำกิจกรรมส่งผลให้เกิดการพัฒนาทางเศรษฐกิจ
การที่ร่วมมือกันแล้วก็ทำงานกิจกรรมวัฒนธรรมเนี่ยมันสามารถจะสร้างความเป็นปึกแผ่น คือไทยเบฟเนี่ยมีสนับสนุนชุมชน ให้เกิดการผลิตสินค้าแล้วเราเนี่ยนำมาจัดจำหน่ายให้ทำให้เกิดเศรษฐกิจ เราก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะจากที่เราได้ร่วมมือกันทำ
วัฒนธรรมของสงกรานต์ของเราเนี่ยนะครับถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์หนึ่ง แล้วเราก็อยากจะส่งต่อตรงนี้ให้กับชาวต่างชาติได้ทราบว่ามันเป็นชีวิตของคนไทย แล้วเราอยากจะสนับสนุนให้มันเติบโตต่อไปในอนาคต
Water Festival 2025 วันที่ 13-15 เมษายนนี้ แล้วพบกัน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน